ดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเอาน็อตล้อออกที่ขาดครึ่งหนึ่งนะครับน็อตล้อที่ขาดครึ่งออกเอาออกยังไงให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมออกยังไงให้เกลียวไม่เสีย เดี๋ยวผมจะมาบรรยายสรุปให้ฟังช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนการทำกัน ตรงนี้ก็เอาไว้แก้สถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ สำหรับน็อตล้อที่ขาด แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือปลอกนอกมันหักครึ่งนั่นนะครับอาการเกลียวปลอกนอกหักครึ่งหักคาหักติด ไปดูกันเลยครับ ที่จริงแล้วขั้นตอนนี้ถ้าเกลียวนอกมันยังพอมีเกลียวเหลือนะครับ ขันเข้าก็ได้ครับขันเข้าให้ลึกที่สุด ตีเข้าลึกที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็ออกครับ ให้ร้อน เสียงอาจจะไม่โอเคนะครับคลิปนี้เพราะว่า ผมไม่ได้เสียบไมค์นะครับ ไม่ต่อไมค์ คือผมไม่ได้ต่อไมค์อาจจะมีเสียงแทรกเยอะ เพราะว่าตอนนี้เป็นงานเร่งด่วนครับ เดี๋ยวผมจะพากบอกทีหลังนะครับ ที่ต้องปิดนี่ก็เพราะว่าไม่อยากให้แสบตานะครับเพราะว่า ยังไงซะก็มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ ก็แค่รู้วิธีการทำนะครับขั้นตอนการทำ ก็การออกนี้ก็ออกซ้ำได้หลายรอบนะครับ ต้องออกซ้ำหลายรอบเพื่อให้ตัวน็อตมันเกิดความร้อนนะครับแล้วก็เพื่อให้ เพิ่มจุดในการยึดเกาะนะครับ ตามหลักแล้ว ถ้าออกเสร็จนะครับ ถ้าออกเสร็จแล้ว ให้ขันออก เต็มที่แค่เศษ1/4ของหนึ่งรอบนะครับ ขันแล้วปล่อยให้เย็นก่อนแล้วขันซ้ำ เพราะว่า ถ้าหากเราขันออกหมดเนี่ย เกลียวมันจะล้ม แล้วน็อตจะใช้การไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราต้องการจะเปลี่ยนทิ้งเลยก็ ออกหมดเลยก็ได้ครับแต่ว่าเกลียวจะล้มนะครับ ปล่อยเย็นประมาณสัก 4-5 นาที ค่อยหมุนซ้ำนะครับค่อยถอดออกหมดเลย เพราะว่าตอนนี้เหล็กมันร้อน เกลียวก็จะล้ม ตอนนี้ขอถอดตัวที่เหลือครับ ความรู้สึกเหมือนกำลังยิงปืนกลอยู่เลยครับ เสียงมันมากเลยครับ เคสนี้ น็อตล้อมันขาดหลายตัวนะครับ ก็ต้องถอดล้อออก ถอดล้อมาเปลี่ยนน็อตล้อทั้งหมด แต่ว่า จะทำให้ดูแค่วิธีนี้นะครับ ส่วนเรื่องวิธีถอดล้อนั้นคลิปก่อนหน้านี้ท่านก็ไปดูครับ วิธีถอดล้อที่ผมทำไว้นะครับ คลิปถอดล้ออีซูเดก้านะครับกับสปริงเบรกแล้วก็ส่วนวิธีใส่นั้นคลิปก่อนหน้านี้ก็มีครับ อยู่ในช่อง ถอดใส่ล้อสองคลิปนั้นรวมกันท่านจะสามารถ ถอดเปลี่ยนจระบีล้อแล้วก็ถอดเปลี่ยนน็อตล้อได้ แต่คลิปนี้ก็คือแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินให้ดูก่อนนะครับ ในกรณีที่ว่า น็อตล้อมันขาดน็อตล้อขาด ท่อนขาดครึ่งนั่นนะครับ ขาดฝังติด เดี๋ยวจะออกให้ดู นี่ก็ผ่านไปประมาณ3 นาทีครับ ลองออกดู แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเกียร์จะเสียไหม เพราะว่า แต่ถึงยังไงซะ เคสนี้ก็ต้องถอดเปลี่ยนทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ว่าแค่จะออกให้ดูเฉยๆวิธีในการ แก้ไข ถ้าหากว่ามันขาดฝังติดนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้นะครับ เกลียวไม่เสียด้วย ใช้ได้ครับ เกลียวไม่ล้มครับ ถ้าหากว่าร้อนๆถ้าเราออกเลยนี่ เกลียวมันจะอ่อนแล้วล้มนะครับ ต้องปล่อยให้เย็นสักพักอันนี้เกลียวไม่ล้มแต่ก็ เปลี่ยนครับเพราะมัน มีบางเกลียวที่เราแตกไปแล้ว ในกล้องอาจจะไม่เห็น ก็คือสำหรับคลิปนี้นะครับ เน้นวิธีเอาออกในกรณีน็อตขาดคานะครับ ขาดครึ่ง ก็มาฝากกัน นี่นะครับ ก็มีตัวอื่นขาดอีกหลายตัวครับ ขาดหลายตัวเลย ก็ สุดท้าย ก็ต้องเปลี่ยนน็อตล้ออยู่ดีครับ ตรงนี้ที่เอามาแนะนำกันคือกรณีฉุกเฉินถ้ามันขาดคาตัวเดียวนะครับก็ใช้วิธี ออกตัวเมียตัวนอกเข้าไปแล้วก็ หมุนออกถอดออก ก็อย่างที่บอกครับหมุนออกนิดนึงก่อนแล้วปล่อยให้เย็น หมุนให้น็อตขยับประมาณสักไม่ถึงเศษ1/4ของ1รอบนะครับ แค่รู้ว่าน็อตขยับก็หยุด ปล่อยให้เย็นก่อนเพื่อให้เหล็กมันเริ่มจะแข็งตัวแล้วค่อยหมุนออกแล้วเกลียวจะไม่ล้ม ครับผมแล้วพบใหม่ที่หน้าครับผมครับ